สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ เรามาวางแผนเทรดทองคำสำหรับวันนี้กัน มาดูที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ time frame สี่ ชั่วโมงเขามีการ rebound ขึ้นไปนะครับ หลังจากที่เขาลงมาใช้ demand zone ตรงแถว สองพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไอ้ demand zone ตรงเนี้ยเขามีการใช้แล้ว สอง ครั้งนะ หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง ถ้าสมมุติว่าวันนี้เขาไม่ขึ้นต่อนะครับเขาไม่ขึ้นต่อ แล้วเขาลงมาใช้ demand zone ตรงนี้อีก ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะทะลุลงไปได้ เนื่องจากว่ามันมันใช้ไป สอง ครั้งแล้วอะใช้ครั้งที่ สาม ครั้งที่สี่มันมีโอกาสที่จะทะลุหลุดไปข้างล่างสูง แล้วถ้าทะลุ demand zone ตรงนี้ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะลงไปหา inducement ของ time frame day ที่ สองพันแปดร้อยสามสิบสี่ นะครับ อืม ก็อาจจะเป็น demand zone ตรงแถว สองพันแปดร้อยเจ็ด สองพันแปดร้อยยี่สิบสี่ เนี่ย ตรงนี้ที่จะรับราคาอยู่ในครั้งถัดไปนะ ถ้ามี pattern กลับตัวใน time frame เล็กเนี่ย เราสามารถ buy ได้ buy ไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นแนวรับเนาะ แล้วก็โครงสร้างราคาของ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยเขาเป็นขาขึ้น มี break of structure มี low มี high นะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงกับ Fibo เจ็ดสิบจุดห้า ด้วย เพราะฉะนั้น demand zone ตรงเนี้ยถ้าเป็นไปได้มี confirmation ก็ buy ไปก่อนนะ เราไม่รู้ว่ามันจะไป break high หรือเปล่านะ ก็ถ้า break high ก็ถือว่าโอเคเราได้กำไรเพิ่มขึ้น แต่ถ้าไม่ break high แล้วก็ ที พี ไปก่อนเนาะโอเค แต่ว่าถ้าเขาไม่ย่อลงมาแล้วเขาขึ้นต่ออย่างนี้ ถ้าลักษณะแบบนี้ผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะ break high ได้นะ อันนี้เราต้องตัดสินใจว่าเราจะเชื่อมุมมองไหน เชื่อมุมมองที่เขาจะย่อลงมาหา demand zone ข้างล่าง หรือเชื่อมุมมองที่จะขึ้นไป break high ข้างบนนะเราก็เลือกว่าเราจะเทรดแบบไหนนะ แต่ว่าตอนตอนนี้มันอยู่ตรงกลางเนี่ย โอกาสที่เราจะไป action ใน time frame สี่ชั่วโมงมันจะยาก ต้องไปดูใน time frame ที่เล็กๆลงนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนาะ time frame หนึ่ง ชั่วโมง อ่า มันก็เป็นขาขึ้นนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขา sideway อยู่นะครับ เขามี break of structure ตรงนี้ขาขึ้นเนาะ มี low มี high แต่ว่าเขาลงมาครั้งแรกเนี่ยเขาลงมาที่ Fibo เจ็ดสิบจุดห้า นะครับ แล้วก็ rebound กลับขึ้นไป การที่เขา rebound กลับขึ้นไปเนี่ย จริงๆอ่ะถ้าจะเขาจะรักษาการเป็นขาขึ้นเขาควรจะ break high ไปแล้วเนาะแต่ว่าเขาไม่เบรกเขาย้อนกลับมาเนี่ยมันเป็นการเหมือนกับสะสมราคาบางอย่าง แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะสะสมลงหรือสะสมขึ้นกันแน่นะครับ อืม ทีนี้ไอ้ตรงไส้ตรงที่ผมบอกเนี่ยไส้เนี้ย มันเป็นแนวรับชั่วคราวได้นะครับ มันทำให้ราคามัน rebound กลับขึ้นไป แล้วตอนเนี้ยเขาชน Fair Value Gap แถว สองพันเก้าร้อยสาม สองพันเก้าร้อยสิบสี่ เนี่ยเขายังไม่ผ่าน ถ้า คือเขายังไม่สามารถผ่านตรงนี้ได้นะ ผมคิดว่าเขาอาจจะลงไปหาไอ้ตรง order block ที่มันอยู่ข้างล่างในตรงนี้ order block แถว อ่า ผมเขียนตัวเลขน่าจะผิดนะ สอง สองแปดสามสี่ถึงสองแปดเท่าไหร่อ่ะ สองแปดห้าหกสองแปดสามสี่ถึงสองแปดห้าหกเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวเลขนิดนึงนะครับ อืมนะคือถ้าเขาไม่ขึ้นนะ วันนี้เขาก็มีโอกาสที่จะลงมาหา order block ตรงนี้ได้ และเดี๋ยวถ้ามันมีพวก confirmation หรือว่า pattern กลับตัวใน time frame เล็กเนี่ย เราอาจจะ buy ตรงนี้ก็ได้ เพราะว่ายังไงก็ตาม ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น origin zone ที่ทำให้เกิด break of structure ยังไงมันก็มีโอกาสที่จะ rebound นะ rebound มาก rebound น้อย ผมคิดว่ามันก็มี rebound ถ้าใครจะเล่นย่อ buy ตามโครงสร้างหลักอ่ะ โครงสร้างของ time frame อ่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็หาโอกาส buy ในโซนนี้แล้วกันนะครับ อืม แต่ว่าถ้าใครที่มี sell มาจาก fair value gap ตรงนี้คิดว่ามันน่าจะลงต่อ ก็ถือเอาไว้ แล้วก็อาจจะ เอส แอล ถ้ามันเบรกไอ้ตรง high ที่เขาทำไว้มันจะ เอส แอล ใกล้ๆ แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไป sell ที่ supply ข้างบนนี้อีกทีหนึ่งนะ ก็มีโอกาสที่เขาจะเด้งขึ้นไปหา supply ได้นะครับ อ่า มันมีมุมมองอยู่สองมุมมองแหละ มุมมองที่ขึ้นไป ขึ้นไปข้างบนไปหา supply ก่อน เพราะว่ามันมีแนวต้านใช่ไหม มันทำให้เกิด fair value gap ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นแนวต้าน จะเรียกว่าแนวต้านชั่วคราวก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้เกิดการเบรกอะไรเลยใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะ อันนี้เราต้องพูดให้เคลียร์ก่อนว่า time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาลงมาเนี่ยเขามีแค่การที่มาเคลียร์ liquidity ตามพวก swing ที่เป็น internal swing ต่างๆ ใน time frame หนึ่งชั่วโมง เขาก็แข็งแรงในระดับหนึ่งแต่ความสามารถของเขาเนี่ยจะพาให้ราคามันลงไปจนทะลุหลุด low สำคัญอย่างเช่น สองแปดสามสี่ ได้หรือเปล่านี่ผมไม่ไม่แน่ใจนะว่ามันจะทำได้หรือเปล่าแต่ยังไงก็ตามชนแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะย่อ เพราะฉะนั้นเราก็อาศัยอออกแบบการเทรดแบบสั้นๆได้นะครับ เก็บ ห้าร้อย จุดพันจุดเนี่ยพอพอเป็นไปได้เนาะอืมโอเค ทั้ง สองแนวแหละ ทั้ง order block ข้างล่าง ทั้ง supply ข้างบนเนี่ยถ้าเราจะเทรดอะเราเทรดสั้นเก็บพวก ห้า ห้าร้อย จุดพันจุดเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับอ่ะทีนี้ไปดู Time frame สิบห้านาทีนะอันนี้ หนึ่ง ชั่วโมงก็เป็นย่อ buy ใช่ไหม สิบห้า นาทีเขาเป็นเด้ง sell เนื่องจากว่าเขาเกิด change of character ตรงนี้นะครับ แล้วเมื่อวานเนี้ยเขาเด้งขึ้นมาอ่าหนึ่งชน fair value gap มีการย่อลงเนี่ยถ้าใครดูคลิปตั้งแต่เช้าเนี่ย ก็อาจจะได้ไปสัก ห้าร้อยจุดถึงพันจุดก็มีโอกาสเป็นไปได้นะตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาขึ้นไป นะขึ้นไปเนี่ย ถ้าใคร sell ใกล้ๆ fair value gap ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ก็ได้ประมาณสักพันจุดนะเห็นไหมเวลาเราเทรดเนี่ย เราไม่ต้อง อ่าเราอาจจะไม่ต้องถือยาวก็ได้ เรากินแค่สวิงสั้นๆเนี่ยเราก็ได้ละพันจุดนะครับอืมทีนี้ราคาขึ้นต่อเขา อาจจะนะ ผม ไม่แน่ใจว่า คือตรงเนี้ย เขาไม่ได้ชน fair value gap นะ แต่อาจจะใช้โซนใกล้เคียง fair value gap แล้วเริ่ม sideway เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาสะสมราคา เพื่อที่จะ ขึ้นไปหา fair value gap หรือลงไปหา low กันแน่นะครับ low ที่ สอง แปดเจ็ดเจ็ดนะนะครับ แล้วก็ไปหา order block ของ time frame หนึ่งชั่วโมงข้างล่าง อันนี้เพื่อนๆต้องตัดสินใจเอานะว่าจะเทรดแบบไหน เพราะว่ามันกลางทางพอดี ถ้ามันขึ้นไปหา fair value gap อ่า เราอาจจะ sell ไหมอ่า อันนี้เราต้องชั่งใจดูเนาะ หรือจะรอให้มันไปถึง order block ข้างบนที่ตรงกับไอ้ Fibo เจ็ดสิบจุดห้า กับ เจ็ดสิบแปดจุดหก แล้วเราค่อย sell อันนี้ก็ ลองเลือกลองเลือกโซนดู ผม ผมบอกตั้งแต่เมื่อวานนะเนาะมันมี สาม โซนนะเมื่อวาน หนึ่ง สอง สาม ให้เราเลือกเอาว่าเราจะ sell ที่โซนไหนนะ แต่ว่าราคามัน sideway นะครับ sideway เมื่อวานนี้ก็อาจจะเทรด ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ มันค่อนข้าง sideway นะครับ อืม อ่ะ โอเค วันนี้ แผน หนึ่ง ชั่วโมงเป็นย่อ buy สิบห้านาทีเป็น เด้ง sell นะครับ เราชอบแบบไหนเราก็เลือกเทรดใน time frame นั้นละกันนะ โอเค วันนี้มี ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ